วิธีทำให้โทรศัพท์มือถือ ลื่นไหลนะครับ อันนี้เป็น Redmi 14C นะครับ ที่ซื้อมาใหม่แล้วก็ ตระกูล Redmi เนี่ยก็จะมีวิธีการตั้งค่าแบบนี้นะครับ แต่ก็จะแฝงมาด้วย โฆษณาเยอะเหมือนกัน มือถือบางรุ่นก็แฝงโฆษณามาเยอะนะครับ ทำให้ มันกระตุกนะครับผมเวลาเราใช้งานนะ นี่สเปคเครื่องก็ ไม่ถือว่ากากนะฮะแรม6 จิก รอม 128 ครับ แต่ว่า เวลาใช้งานไปแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยลื่นนะครับ มันมีวิธีทำอยู่นะครับ อย่างนี้เราเลื่อนมาเงี้ยมัน เว็บ Google Browser มันแนะนำขึ้นมากว่าที่มันจะแนะนำมันก็ไปโหลดข้อมูลมาเพื่อที่จะแสดงให้เราดูเงี้ยครับ ก็กินทรัพยากรไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ พวกแอปพวกเกมพวกเว็บต่างๆพวกนี้ครับแฝงโฆษณาหมดเลยครับ วิธีทำก็คือนะครับ อันนี้ ไปลองดูกันนะถ้าเป็นรุ่นอื่นนะถ้าเป็นรุ่นของ Xiaomi ก็ แตะที่หน้าจอค้างนะครับปุ๊บขึ้นมาตรงนี้นะจะมีฟันเฟืองตรงนี้อยู่ มาฟันเฟืองตรงนี้เสร็จ พวกนี้เราตั้งค่าตามต้องการได้เลยนะแต่ว่าจุดสำคัญอยู่ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมครับแตะเข้าไป แล้วก็จะมีคำว่า หน้าจอ -1ไอ้หน้าจอ-1เนี่ยครับเป็น Google Discover ครับเห็นไหม กดเข้าไปครับ ให้เราเลือกเป็นคำว่าไม่มี ครับ แล้วก็ย้อนกลับไป แล้วก็ ประมาณนี้แหละ อย่างอื่นการตั้งค่านะครับแล้วแต่คนชอบถ้าตั้งแบบสัมผัสหรือตั้งแบบปุ่มนะผมชอบใช้งานแบบปุ่มนะเพราะว่ามันจะไม่สับสนกันเวลาเรากด แบบนี้กับเลื่อนแบบนี้ ปุ่มเพิ่มเติมก็สามารถตั้งได้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้มันกินทรัพยากรน้อยลงเห็นไหมเลื่อนไปไม่มีโฆษณาขึ้นมาละไม่มีเว็บจาก Google ละ ทีนี้ แล้วพวกอื่นล่ะพวกเกมนี้ก็ต้องลบนะครับ แฝงโฆษณามาทั้งนั้นเลย อันไหนเป็นแอปจากระบบที่เราไม่ได้ใช้เราก็ปิด Disable ไปได้นะครับ นี่ Word Warp กดลบนะครับ ลบแบบถอนติดตั้งเลยนะฮะ Shopee นี่ใช้อยู่ Wallet นี่ไม่ได้ใช้เนี่ย เกมนี้ไม่เอาสักเกมนะครับ เอาเฉพาะแอปที่เราต้องการใช้จริงๆนะครับ ไม่อย่างนั้น เครื่องมันจะหน่วง เห็นผลต่างอย่างแน่นอนครับถ้าลองทำดูนะ มี Mover มี Home มี Home ก็ถ้าได้ใช้ค่อยโหลดมาก็ได้นะฮะ เกม ให้ดูชัดๆก่อน ลบแบบถอนนะครับถอนติดตั้งไปเลยนะ ไม่ใช่เป็นการลบออกจากหน้าจอ Google Home Google TV อย่างบางแอปมันเป็นแอปจากระบบเราก็ถอนไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเปิดใช้งานมัน Get App อย่างเงี้ย Get App อย่างเงี้ยการอนุญาต เราไม่เอาเราก็ปิด คือไม่ต้องอนุญาตให้มันสักอย่างฮะ นี่การอนุญาตนี่คือไม่มีสิทธิ์ได้เลยเอาแอป Get App มีอะไรอีก Game Center ไม่เอา เอาออกไปนะครับ Fitness Fitbit ไม่เอา ปลอดภัย ครับก็จะเหลือ แอปไม่เยอะนะครับแอปที่เราต้องการใช้งานจริงๆนะ Google Drive ก็ไม่ได้ใช้ เขาแถมมาลบไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเปิดใช้งานครับ โอ้นี่ไงข้างล่างนี้ เกม หาอุปกรณ์ ถ้าใครเน้นปลอดภัยก็ไปลงหาอุปกรณ์ Amazon Agoda ไม่ได้ใช้นะครับ มันมีแค่นี้แหละครับคือ ปิดแอปที่เป็นโฆษณา ปิดให้หมดเลยลบออกให้หมด แล้วเครื่องคุณจะลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ลื่นไม่ใช่ลื่นธรรมดานะลื่นหน้ามือเป็นหลังมือเลย หมดยัง TikTok แมว ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ การลื่นการทำงานทุกอย่างครับ เอาไปลอง ปรับใช้กันดูนะครับผม